อ่าสวัสดีครับ ขออนุญาตนำเสนอจุดกางเต็นท์ บริเวณตำบลขนงพระ อำเภอปากช่องนครราชสีมาครับ อ่าจุดนี้เป็นจุด กางเต็นท์ เอกชนนะครับ นำโดยพี่ขาว เฟนกรุ๊ป และ พี่โก เดี๋ยวจะให้ชม ริมน้ำลำตะคองครับ นี่ครับนี่เป็น แม่น้ำลำตะคองดั้งเดิมครับ น้ำนี้จะไหลสู่ เขื่อนลำตะคองครับ เรากำลังจะพัฒนาเป็นจุดกลางเต็นท์ครับณเวลานี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดี๋ยวพาชม บริเวณรอบๆครับ ไม่ไกล จากถนนมิตรภาพเท่าไหร่ครับ เข้ามาในเขต พื้นที่ ตำบลขนงพระครับ ตอนนี้ สถานที่ลุล่วงได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ครับใครชอบบรรยากาศ ป่าๆครับ พื้นที่ประมาณ น่าจะมีสัก ยี่สิบไร่ เราได้ทำห้องน้ำไว้ บริการ นักท่องเที่ยวแล้วครับจำนวนหกห้องครับ สามารถ อาบน้ำขับถ่ายได้ครับ น้ำที่เราใช้ นี่ครับ เราเจาะบาดาลครับ เราไม่ได้เอาน้ำใน แม่น้ำมาใช้ครับ ท่านใดเข้ามาก่อนก็ จะได้เห็น ความดิบของมันครับ ถ้า เข้ามา ปีหน้า หรือปีต่อๆไป มันอาจจะ โล่งโจ้งแล้วครับ ตอนนี้เรากำลัง สะสางครับ ธรรมชาติยังได้อยู่ครับ รองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ สามสี่ร้อยครับ หรือถ้าแม่ ไม่ ให้แน่นเกินไปก็สัก ห้าหกสิบท่าน ตรงนู้นจะเป็นลานจอดรถครับ จอดรถได้ประมาณสัก น่าจะมียี่สิบสามสิบคันแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ครับ นี่ครับ นี่เป็นลานกลางเต็นท์บางส่วนครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับ ให้มันเรียบกว่านี้สักนิดครับ สามารถ ผูกเปได้ครับ นี่ครับ น้ำ ลึก มิดหัวครับ นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมคร่าวๆ มีไฟฟ้าใช้ มีน้ำ บาดาลให้ใช้ครับ ก็ เรา กับพี่ขาวคิดกันไว้ว่า จะเปิดให้บริการ ท่านละหนึ่งร้อยบาทครับ ใช้สถานที่ครับ จะมาพักกี่วันก็ แล้วแต่สะดวกเลยครับ นี่ครับ จุด ใช้ไฟครับ ถ้าท่านจะมาก็เตรียมสายลากมาหน่อยครับ สายพ่วง มีเป็นจุดๆครับ นี่เป็น ท่อส่งน้ำครับเวลา เวลาน้ำแรงๆน้ำจะผ่านท่อ เพื่อไม่ทำลายโค้งดินครับ นี่ครับ มีนก มา ให้ท่านได้ส่องดูเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ความดิบ นี่ครับพื้นที่ใช้สอย เชิญนะครับเราสามารถมาเคาน์ดาวน์ได้ครับ เดี๋ยวเราจะทิ้ง เบอร์ไว้ให้ครับ พื้นที่นี้สามารถ ส่งเสียงได้เต็มที่ครับ เพราะว่า บริเวณโดยรอบไม่มีบ้านเรือนประชาชนครับ จัดงานแคมปิ้ง สังสรรค์ได้ครับนี่ครับมีนกหลายสายพันธุ์ครับ เชิญเชิญครับ ท่านใด ชอบ แคมปิ้ง กางเต็นท์ แนวป่า เชิญได้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดต ความสวยงาม ให้เรื่อยๆครับ